เป็นจั่งใด ใส่ นี่บ่แนวเป็น <laughs> ฮูดังนี่บ่ <laughs> ฮูดังนี่บ่แนวเป็น เขาว่ากินข้าวบ่ได้บ่ เป็นแนวใดอาการ
กินข้าวทางท่อ
บ่ ก่อนสิได้มาโรงพยาบาลทีแรกเป็นแนวใด
บ่มีท่อยัด หิวข้าวอยู่นั่นแหล้ว
ก่อนสิได้มาโรงพยาบาลนี่เป็นหยัง เป็นหยังก่อน ทีแรก
เจ็บคอ กินข้าว
เจ็บคอ กินข้าวบ่ได้ เป็นไข้
ฮะ บ่ได้ไข้ ตั้งเจ็บคอ
บาดนี้เขามา เขาคือมาเฮ็ดฮูดังอยู่นี่ ให้อาหารทางนี้
เออ สองมื้อแล้ว
เพราะว่าคอมันกินบ่ได้ แน่ ซื้ออาหารมาให้มันสิกินได้ซั่น
บ่ได้แล้ว
กินบ่ได้ เอาซั่น เอาไว้ซื้อกิน กินบ่ได้อันนี้เอาไว้ซื้อกิน
ไม่ต้องผสม หายเอา
เอาไว้ซื้อกินซั่น คันกินบ่ได้
หายท่อดัง โอ้โห ลูกหลานสอนอะไร
ครับ
เอาอยู่ดีแม่ ซื้อได้ขายมา
พอได้ซื้อ พอได้ซื้อเลข
โอ้ย ไกล
มื้ออื่นสิได้เมือพุ้นเด้ พ่อใหญ่สิบู
แนวใด
ห่วย แนวใดแล้ว ว่าแต่อันใส่ท่อขี้ท่อเยี่ยวล่ะ จักสิเป็นจั่งใดแล้ว โทรมานำกันสนั่นล่ะ ฮ้องโฮโซเซลล่ะ
อยู่แล้ว
ก็สิได้เมือแล้วมื้ออื่น
ย่างได้แล้วเหรอวะ
บ่นะ ตอนนี้นอนใส่ท่อเยี่ยวท่อหยังอยู่ สิได้เมือพุ้นอีกมื้ออื่น จั่งว่า โอ้ ข้ามฟากไปอีกแล้ว อันนี้เอาไว้ใส่ซุมหมู่นี่ เอาไว้ใส่ ใส่ตู้บ่ เอาเมือจั่งใด เราสิมานี่อยู่
เออ ก็เลยว่ามาว่า
บ่มุดสิเจาะ ใส่ตู้นั่นได้บ่นี่ เอาได้ให้ส่วงให้เซาได้บาดนี่ สิได้เมือ ซุมยายสมก็ถ่าอยู่ มาส่องเบิ่งได้เด้อนี่ มื้ออื่นก็สิข้ามเมือพุ้น ให้ส่วงให้เซาได้บาดนี่เด้ บ่ให้เป็นยาวไปกว่านี้ พอแล้ว เมืออยู่บ้าน ให้เซาบาดนี้ แข็งแรงขึ้นแล้วก็เมืออยู่บ้านเฮา เท่านั้นตั๊ว บ่ให้อยู่ได้บาดนี้ เอา สิพาหมู่นั้นเมือถ่าอยู่รถพุ้นน่ะ เอาเด้อ ให้ส่วงให้เซาเด้อบาดนี้เด้อ ลูกหลานสิเมือ เมือพุ้นก็สิไปบอกเขาดอก ไปหาบักอึ่ง เนี่ยก็สิถ่ายไปให้เขาเบิ่งนี่ก็ดี เอาละ เนี่ย จักหน่อยแม่ป้าก็มาตั๊ว ไคแน่ละบ่ บาดนี้ใส่ฮูดังใหม่ละบาดนี้เนาะ เออ ตกคราวแรกมาไคแน่ละบาดนี้ใส่ฮูดังแล้ว เออ พุ้นออกซิเจนเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนถังใหม่แล้ว
เปลี่ยนถังใหม่ล่ะ ลุกขึ้นมานั่งล่ะ ไคแน่ละติ เอ้ย ฮ้อนเอาหลาย เออ เออ อยู่แต่เอื้อนหาคนบ่ <laughs> ไคแน่แล้วบาดนี้ใส่ฮูดังใหม่แล้ว เขาสนเข้าอีกแล้ว
เออ ยัง
พู้นผู้มายามก็มาเรื่อยๆ มาเยี่ยมมายามกัน ผู้มายามมาเยี่ยมก็ดีมา กินข้าวแลงแล้วบ่
ยังแล้ว มีหยังกินล่ะ
ก็คือว่าสิซุปเห็ดกระด้างกับลาบเทา
โอ้ย อยากแล้วเว้ย
ซุปเห็ดกระด้างกับลาบเทา แต่ว่าตอนนี้ไปหาเทาบ่ทันได้อยู่ <laughs> มานั่งนำพ่อใหญ่
ป่นอันนั้นได้ ป่นจิโป่มได้มื้อนี้นะ
กินข้าวแลงแล้วบ่
เอา ฮอดแล้ว บาดนี้ฮอดแล้วพี่น้อง มาเบิ่งพ่อใหญ่ เป็นจังใด ไปเบิ่งพ่อใหญ่แสงเดือนล่ะครับ มาเบิ่งทางพี้ โอ้ย เนาะ สะดอก แต่มันพากันแข่งกันเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเป็นโรคเป็นป่วย
สนเข้าไอ้
สนเข้าคือกันนี่ก็ดี พ่อใหญ่แสงเดือนก็สนเข้า พ่อใหญ่เฒ่าทางพี้ก็สนเข้า เอาแข่งกัน ย้านกันได้ลื่น ใส่ออกซิเจนไว้ถังบักใหญ่เลยพี่น้อง เอา พ่อใหญ่สบู่ พ่อใหญ่สบู่ พ่อใหญ่ทวดจารย์หลอยพี่น้องนะครับ มายามเพิ่น หัวแต่มาฮอดก็เลยแวะมาหาอยู่เฮือน ไคแน่ล่ะตัว
เออ
ยังสิอยู่อีก ยังสิอยู่อีกหลายปีอยู่ ยังกี่ไร่กับพุ้นละปี จัก พ.ศ. 90 พุ้นละ อันนี้ 76 67 โอ้ย 90 ยังอีก 30 ปี อยู่ได้บ่ 30 ปี ได้เนาะ ได้ว่าซั่น เว้าบ่แฮงดอกพี่น้อง มาเยี่ยมคนป่วย <laughs> สุดยอด อยู่นำลูกนำหลานอีกโดน บ่ต้องห่วง อยู่ได้สบาย เอา ถ่ายให้ไปเบิ่งเจ้าของจักหน่อย สิไปลงยูทูบให้เบิ่ง ผู้น่ะยามจั่วๆ อยู่พุ้น กินแล้วบ่บักแงว
กินแล้ว
ได้บักแงว ได้หยังบ่มาฝากหลายแนวอยู่ เทิงหมากแงว เทิงหมากอีหยังนี่แหละ มีแฮงแล้วล่ะ ลูกหลานมาหา มีแฮงแล้วพุ้นน่ะ บางทีแตกส่วนๆ มาเต็มรถเต็มลา จักแม่นไผผู้ใดแน่ กินข้าวอยู่พุ้นก็สะดัน อีหยังก็อัน ปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกเขาเจ้าเอิ้นหยังก็เอียนดอน <laughs> เอามาต้อนเพิ่นเลย เอามาให้เพิ่นเลยนี่ ปลาไหลเผือกนี่ก็ยายทวดคือกัน ยายทวด อันนี้ครับ ปลาไหลเผือก อันซื้ออยู่อันนั้นว่าหั่น ซื้ออยู่ตลาดของปลานั่น เขาเจ้าคุ้มขายให้แม่ยายน่ะนั่งเอา โอ้ย สะดอกว่าดีหลาย ก็เลยว่าเอามาให้ดูเทื่อได้ต้มหยังเรากินเนาะ แก้เบาหวานเพิ่นว่า ต้มเป็นน้ำเอาเนาะ พ่อใหญ่เนาะ ต้มเป็นน้ำแล้วก็อัน
บ้องเหล้า บ้องเหล้า
ไว้ บ้องเหล้าจังได๋ คนป่วยอยู่ ต้มตัว
แน่ บ้องเหล้าคนบ่เฒ่า
นี่
บ้องเหล้าคน
เครือเอ็นอ่อน เขาเจ้าเอิ้นฮากเอ็นอ่อน
นั่นแหละ นั่นแหละ เครือเอ็นอ่อน
แต่ว่าทั้งพุ้นเขาเจ้าเอิ้นปลาไหลเผือก นี่ มัดหนึ่งล่ะ ซื้อนำเขาเจ้ามาว่างั้น เอามาต้อนพ่อใหญ่ เจ้าอีหยังล่ะ บักแงวนะ พ่อใหญ่ได้บักแงว จะกินบักแงวก็เลยเอาบักแงวมาให้พร้อม บักไข่ ปุ่นบักแคนตาลูป
โอ้ บักแคนตาลูป
บักแคนตาลูป
อ๋อ ถุงบักใหญ่เลย
ผ่าออก ฝานเปลือกออกดีๆ แล้วก็ผ่าขวดในมันออกสับ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ยามอยากกินมันจั่งหวาน
นี่เสียงเขาเจ้าแห่นะ
เขาเจ้าแห่งานวัดบ่ งานวัดใหญ่ปากซองนี่
งานอันสรงพระธาตุ
โอ้ สงกรานต์ สรงพระธาตุ
สรงพระธาตุ
เออ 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 นั่นเด้มาแล้ว
เอาขึ้นมาเอง
เออ
เขาแห่แล้วแล้ว
เขาเจ้าแห่แล้วแล้ว
เขาเจ้าอันนั้นกำลังสิแห่
ป๊าด พุ้นน่ะ สาละวัน ตังหวาย เสียงพิณนั่นน่ะเนาะ กินข้าวแล้วบ่แม่ใหญ่ตุหนู
ไป ไป
แม่ใหญ่ตุหนูยังบ่ทันอยาก แม่ใหญ่ตุหนูยังสิอยากไปประเทศลาว
ว้า บ่ทันฮอดบ่นี่ บ่ทันฮอดประเทศลาวบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ
ยาว
มาจนฮอดแล้ว
บ่ทันได้ฮอดหมู่
เอา ให้ส่วงให้เซาบาดนี้ บ่ต้องเป็นดูปานนั้น ขี้คร้านมา แล่นกุนๆ ไล่ขาอันงัวอยู่พุ้นปานหยัง มีอยู่บ่งัวมาฆ่ากินมื้อแลง
เขาบ่ให้กิน
ว้าย เขาบ่ให้กินแล้ว เขาบ่ให้กินแล้ว เขาให้กินแต่อาหารอ่อนบ่ เออ กินแต่ข้าวต้ม กินแต่โจ๊กจังซี่ เอา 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 อยู่ดีมีแฮงล่ะบาดนี้ เซาแล้วล่ะบาดนี้ พุ้นล่ะ อีกจัก 2-3 มื้อจังสิเมือ สิอยู่นำหลายมื้ออยู่เด้ มาฮอดแล้วล่ะพี่น้อง มาหาพ่อใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้อนน้องเรื่อยๆ ละ อยู่ สปป.ลาวเฮาตอนนี้ จารย์ลอยก็มาหลายมื้ออยู่ดอก มาเบิ่งพ่อใหญ่นะครับ ใส่ออกซิเจน ถังออกซิเจนก็ประจำไว้นี่ ได้อยู่ดอก มีแอร์ พัดลมแอร์ให้เพิ่นอยู่ พอเพิ่นเย็นแหน่จักหน่อย เยี่ยวก็เยี่ยวใส่นี่เลยเนาะ เขาก็สวนเยี่ยวใส่เลยเนาะ บ่จั่งบ่ได้ลุกยาก มันลุกยาก เอา ไปบาดนี้ เอาละ ส่ำนี้ละ คลิปนี้ มาฮอดแล้ว มาเยี่ยมมายามแล้ว มีแฮงขึ้นแล้วละบาดนี้เนาะยายเนาะ
เออ
ครับผม โอเคครับ โชคดีโชคหมาน พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับ นอนแหงแมงอยู่หั่นล่ะเพิ่น บ่อยากรบกวน มื้อหลับเลย หลับอีกแล้ว เผลอบ่ได้หลับอีกแล้ว เอาหลับซะ ให้ลาวนอนซะ